สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ก็ว่างแล้วเนาะก็เลยจะมาทำคลิปอัปเดตนะครับผมคลิปที่เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมเรื่องว่าการทำ Affiliate ของ Shopee นะครับผมที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ที่ผมทำมาเลยเนี่ยมันได้รายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมผมไม่เคยไปเปิดเผยที่ไหนเลยนะเรื่อง Affiliate ของ Shopee เรื่องรายได้อันตัวนี้นะครับผมผมเลยจะมา เปิดเผยให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันคุ้มไหมกับที่เรา ลงแรงลงสมองเราเนี่ยทำมานะครับผม อาจจะได้น้อยสำหรับบางคนนะครับสำหรับผมอาจจะได้มากแต่ผมบอกเลยที่ผมได้เนี่ยผมถือว่าผมได้มากนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งการเปิดนี้ก็จะเปิดด้วยโปรแกรมของเขานะครับผมก็จะเป็นทางเว็บ Social Partner Program นะครับผมเปิดเข้าไปดู แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่าจะได้เยอะแค่ไหนน้อยแค่ไหนแล้วมันมีค่าอะไรอีกบ้างที่ทำให้เราได้เยอะขึ้นนะครับผมอ่า ผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่หายไปนานพอดีช่วงนี้สอบดีดไฟฟ้าแล้วงาน หนักครับยุ่งมากครับผมช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเข้ามาใหม่ๆก็เลยต้องมีฝึกมีอะไรบ้างก็ อ่ะตอนนี้ก็ว่างแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปหน้ามือถือกันเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ข้างในมือถือเนาะโอเคไปดูกันเลยครับไป นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนี่เลยครับผมนี่ก็คือหน้าโซเชียล เอ้ย Shopee Social Partner Program นะครับผมเป็น โปรแกรมของ Shopee นะครับผม ที่เขาทำมาก็จะสามารถดูยอดออเดอร์อะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดเลยนะครับผมที่ผมได้รับก็จะรวมยอดไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตั้งแต่เดือนแรกๆเลยที่ผมทำมานี่ ผมไม่ได้ทำมาเดือนสองเดือนนะผมทำมาเยอะนะครับผมตั้งแต่เดือนสองพันยี่สิบเอ็ด November นะครับผม เดือนแรกที่ผมทำนี่ผมได้หกสิบห้าบาทนะครับผม อ่า เดือนที่สอง ผมได้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับผม อ่า ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นปกติที่เราได้รับนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่น จากรางวัลแคมเปญนะครับผม อาจจะเป็นแคมเปญที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราเล่นนะครับผม ต่อไปก็เป็นเดือน Jan นี่ได้สี่ร้อยนะครับผม อ่าเดือน Feb ได้ หกพัน เดือนเมไอเดือนมาได้ สองหมื่นเอ็ดพัน นะครับผมได้ค่าคอมมิชชั่นปกติ หมื่น คอมมิชชั่นจากแคมเปญ หมื่นเอ็ดพัน นะครับ อ่า เดือนเมษาได้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม คอมมิชชั่นปกติ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ จากแคมเปญนี้ได้ หมื่นเอ็ดพัน นะครับ ต่อไปเดือนเมษนะครับ ผมได้ เดือนล่าสุดนี่เอง เดือนก่อนนี่เอง ผมได้ สองหมื่น นะครับผม รวมกับค่าคอมมิเอจากแคมเปญอีกได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม กลายเป็นได้รับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับผม ว่า ค่าคอมปกติที่ผมได้รับทั้งหมดจาก Shopee เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ไม่เคยเปิดดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองมาดูวันนี้เลย ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเอาหน้าเพื่อนผมออกไปก่อน อ่า นี่ Shopee ก็อัปเดตล่าสุดเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับผม โอ้โห วันที่ห้านี่ยอดผมพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้ห้าวันเดียวนี้ได้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ พอดีมี โพสต์ปังนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ เราก็ต้องต้องถอยไปก่อนนะ เลือกวันที่ที่เราจะเปิดนะครับผม ผมตั้งแต่เดือน สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย ถึงล่าสุด อ่า ผมได้เงินจาก Shopee ไปแล้วทั้งหมด แปดหมื่นแปดพันแปดสิบหก บาทนะครับผม อันนี้คือ ไม่รวม ค่าคอมที่เป็นแบบ คอมจากแคมเปญนะครับผม อันนี้ไม่รวมนะครับ อ่า สรุปแล้วผมก็ได้เงินจาก Affiliate ของ Shopee นี่ไปทั้งหมดประมาณถ้ารวมยอดแคมเปญด้วยก็น่าหลักแสนแล้วครับผม อ่า แล้วผมนี่เยอะนะครับ เงินแสน อืม แต่ตอนนี้หายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับผม เอาไปใช้หมดแหละ ทีนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับผมว่าค่าคอมที่ผมบอกนี่ก็ค่าคอมปกติเนี่ยก็คือทำลิงก์ ทำลิงก์แล้วก็คนมาคลิกซื้อผ่านลิงก์เราอย่างนี้นะครับผม ก็จะได้ ออเดอร์ ได้ออเดอร์มาก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นครับ อ่า ทีนี้ค่าคอมที่มาจากคอมแคมเปญเนี่ยมาจากไหนนะครับผม นี่ดูตรงนี้ครับ จะมีคำว่าแคมเปญนะครับ มีแคมเปญลูกค้าใหม่ แคมเปญแนะนำเพื่อน อ่า ดูดูดูแรกก่อนเลยครับ แคมเปญเขาเยอะมากเลยนะครับผมของ Shopee เนี่ย อ่า ลูกค้าใหม่ ดูของเดือนที่แล้วนะครับ เพราะเดือนนี้มันเพิ่งไม่กี่วันเองไง อ่า เดือนที่แล้ว นี่คือเดือนล่าสุดนะครับผม เงินยังไม่ออก เงินยังไม่เข้านะครับ อ่า ผมลูกลูกค้าใหม่นี่ทำได้ ยี่สิบเจ็ด ออเดอร์นะครับผมได้ค่าคอมไป สองพัน บาท อ่า แคมเปญแนะนำเพื่อนของเดือน June แนะนำไป หก คน แต่ไม่มีคนทำออเดอร์ได้ถึงเลย เพราะว่าไอเราต้องให้คนที่เราแนะนำเนี่ยทำออเดอร์ได้ สิบ ออเดอร์ภายใน สามสิบ วันนะครับ ถึงจะได้เงินคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่นี่ทำไม่ถึงเลย ไม่ ก็ไม่เป็นไรครับผม อ่า ต่อไปก็จะเป็นแคมเปญ Ranking นะครับ อ่า โหลดช้านิดนึง นี่จะเป็นแคมเปญ ranking ranking นี่ก็จะมี มันจะมีหลาย rank นะครับเพื่อนๆ อืม มันจะมีตั้งแต่ beginner ไปถึง top ห้าสิบ นะครับผม อ่า ทุก rank เนี่ยจะมียอดรางวัลให้นะครับผม ตั้งแต่ rank starter นะครับผม จะได้รับ ห้าร้อย บาทนะครับ rank Gold เนี่ยจะได้ เจ็ดร้อย บาท rank Platinum จะได้ สามพัน บาท ขั้นต่ำเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ออเดอร์ rank Diamond เนี่ยขั้นต่ำก็ หกร้อย หกร้อย ออเดอร์ ได้ เจ็ดพัน บาทนะครับผม ส่วน top ห้าสิบ เนี่ยจะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม แต่ถ้า top ห้าสิบ ที่อันดับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ย คือรับค่าคอมมิชชั่นคูณสองแบบไม่อั้นเลยนะครับผม Shopee เขาให้เยอะมากเลยนะครับ อ่า ซึ่งผมเนี่ยทำได้ top ห้าสิบ มาประมาณ สอง เดือนแล้ว หรือ สาม นี่แหละผมจำไม่ได้ ผมก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น ทุกเดือน คือ rank rank อื่นอ่ะ ถ้าเราเคยอยู่ rank Gold แล้ว เรามาเดือนต่อไป เรามาอยู่ rank Gold อีก เราจะไม่ได้เงินนะครับผม เราต้องทำให้ rank มันถัดถัดถัดไปเรื่อยๆ จะมี rank ที่ได้ได้เงินซ้ำได้ก็มีแค่ rank top ห้าสิบ rank เดียวนะครับผม ยังยังไม่หมดนะครับผม มันก็จะมีแคมเปญที่เป็นแบบแคมเปญ on tour แคมเปญที่เป็นวันที่เลขเบิ้ลอีกนะครับผม เช่น หก เดือน หก เจ็ด เดือน เจ็ด เงี้ย คือทาง Shopee เนี่ยเขาก็จะให้เรามาว่าภายในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เนี่ย ถ้าคุณทำออเดอร์ได้ สิบ ออเดอร์ รับไปเลย ห้าร้อย ทำได้ สามสิบ รับไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย ทำได้ ห้าสิบ รับไปเลย สามพัน อย่างเงี้ยครับผม ก็ครับผม แล้วก็ช่วงกลางๆเดือนจะมีแคมเปญ on tour อันนี้ก็เป็นบางครั้งนะครับ แล้วแต่ว่าทาง Shopee เขาจะจัดแคมเปญอะไรมาให้ทาง ทางเราเนี่ยเล่นนะครับผม แคมเปญ on tour ก็เป็นแบบตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก อย่างเงี้ย ถ้าทำยอดออเดอร์ สิบ ออเดอร์ อาจจะได้ หกสิบ บาท อย่างเงี้ย ทำได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ออเดอร์ ได้ ห้าพัน บาท อ่ะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะไปสรุปยอดกันสิ้นเดือน แล้วก็จะโอนให้ในเดือนต่อไป
โอเคครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับผมสรุปแล้วก็ผมได้เงินจาก Shopee ไปหลักแสนนะครับผมซึ่งสำหรับผมเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ตอนนี้เงินไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> งงเหมือนกัน โอเคครับ นี่ก็เปิดเผยที่แรกแล้ว คุ้มคุ้มสุดๆแล้วที่ผมเคยหาตังมาทำ YouTube ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย อืม สปอนเซอร์น่าจะเข้าหน่อยนะ โอเคครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้สำหรับคนที่อยากรู้อะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผมแบบเรื่องทุกอย่างเลย ถ้าผมรู้ผมก็จะมาทำคลิปหรือตอบเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับผม อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย